มี FC นะครับ หลายๆคนทักเข้ามานะครับ หลังจากที่แพรวพราวนะครับได้เว้าระบายแล้วก็ว่าทุกคนบ่มีผู้ใดดีร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนก็เคยผิดพลาดมากันทั้งหมด อันนี้เพิ่นว่ามันบ่แม่นเด้อครับ ผิดพลาดเรื่องหยัง มันคนละเรื่องกันแล้วครับ เพิ่นบ่ได้ผิดพลาดที่นอกใจสามีนะครับ ถามว่าผิดพลาดมันผิดพลาดอีหยังนะครับ ต้องเว้าให้มันชัดเจนนะครับ สิเหมารวมกันว่าซุคนผิดพลาดแบบนั้น มันบ่แม่นครับ เพราะว่าหลายคนที่ไปเบิ่งหมอลำหรือว่าศิลปินที่เพิ่นมัก มันบ่แม่นว่าไปเบิ่งแล้วก็สนับสนุนในสิ่งนี้นะครับ เพิ่นไปก็ด้วยความมักความม่วนความซื่น แม่นสิว่าเรื่องส่วนตัวก็ตามนะครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่เป็นจั่งซั้น นี่คือเบิ่งง่ายๆก็สิเป็นฝากฝั่งแฟนคลับหรือว่า FC ของผู้ใหญ่บ้านนะครับ หรือว่าพี่น้องไปเบิ่งในคลิปหรือว่าในโพสต์ใหญ่ๆของสำนักข่าวใหญ่ๆก็ตามนะครับ ไปอ่านเบิ่งคอมเมนต์ได้ครับ ว่ามันเป็นจั่งใด อันนี้บ่แม่นว่าการเอามาเว้าตอกย้ำนะครับ คือการสิให้เบิ่งโตเจ้าของนำว่าผลกระทบหรือว่าแรงกระเพื่อมที่กลับมาเฮานี่หาเฮานี่ครับ มุมมองของคนข้างนอก มันเป็นจั่งใด มีแต่คนเขาว่าให้กำลังใจกำลังใจ แล้วสิให้กำลังใจคนนอกใจได้จั่งใด บางคนมันว่าจั่งซี้ครับ อันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับ เพราะว่าความคิดเห็นแตกต่างกันแน่นอนครับ หลายคนก็หลายฝ่าย แต่บอกเลยเลยครับว่าในร้อยคนนี่เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่เห็นด้วยกับผู้ใหญ่บ้านนะครับ เพิ่นมองว่าคุณแพรวพราวนี่ มันถือว่าแหละเนาะ มันก็ผิด ผิดอีหลีนั่นแหละบ่แม่นผิดอีเล่นครับ นี่ก็บ่แม่นเรื่องตัวเรื่องจริงซ้ำบ่แม่นเรื่องเอามาเล่นเฮียนน้อยกันนะครับ เรื่องแบบนี้บ่แม่นนิทานเอามาเล่าสู่กันฟัง มันคือชีวิตจริงของทั้งคู่ครับ แล้วก็ตอนนี้มันก็ยิ่งชัดเจนไปใหญ่ครับ มันแตกสามันนะโมไว้หลายแล้วนะครับ หลายๆฝ่ายหรือหลายๆคนที่จ้างงานเฮา มันก็สิเริ่มมีผลกระทบแล้วครับ คนอยู่ในวงก็ยังลาออกก็มี ที่เว้าอยู่นี่ก็เพื่ออยากให้เพิ่นคิดนะครับ ถ้ามันสิกลับตัวทันก็รีบกลับตัวแล้วให้มันทันครับ สองมือพนมดีๆครับ ตั้งใจ คุยกันขอขมากันโลดครับ มันบ่เป็นเรื่องที่น่าอายครับ การขอขมาในสิ่งที่ตัวเจ้าของเฮ็ดผิดเนี่ยครับ เฮ็ดหยังก็ตามครับ ยกมือท่วมหัวไว้โลดครับ คนไทยมักความอ่อนน้อมครับ บ่มีผู้ใดมักแข็งก้าวหรือว่าก้าวร้าวใส่ครับ เคยได้ยินบ่ครับ ยิ่งสูงต้องยิ่งโน้มตัวลงมาต่ำ นี่คนแฮ่งสิมักนิยมชมชอบครับ ถ้าเฮ็ดได้ครับ ต้องเฮ็ดเบิ่ง ถ้ายังสิเป็นแบบนี้ยังดืนดันต่อไปนี่ ถามว่าล้มได้บ่ครับ ล้มได้ครับ อย่างมันมีคนนะครับบอกว่าดังได้ก็ดับได้ บ่มีผู้ใดเฮ็ดเฮาครับ เฮาเฮ็ดตัวเจ้าของเอง เฮ็ดแล้วก็ต้องยอมรับครับ เพราะว่าน่าสิมีคนเตือนแล้วล่ะครับ แต่ว่าบ่ฟัง ก็ยังสิดึงดันเอาอยู่ต่อไป ก็บ่ว่ากันนะครับ ความรัก มันบ่มีหยังกีดกั้นขวางทางรักได้เนาะ นี่มันคือในหนังครับ ซึ่งชีวิตจริงนี่เราต้องเบิ่งความจริงเดะครับ โลกปัจจุบันมันเป็นจั่งใด อิหยังที่สังคมยอมรับนับถือ อันใดที่มันฝืนอย่าไปเฮ็ดครับ อย่าสะไปดิ้นสู้ มันมีแต่เราเสียอย่างเดียว ยิ่งเฮ็ดแบบนี้ยิ่งเว้าออกมาแบบนี้นะครับ สังคมแฮ่งว่าครับ ก็เข้าใจอยู่สิว่าออกมาเพื่อให้มันซอฟต์ๆ เพื่อองค์กร เพื่อคนอยู่หั้นเป็นร้อยชีวิต บ่เห็นอกเห็นใจกันผู้เป็นสาหมอกสามีเลยด้วย นี่ล่ะครับ มันสิได้รู้ครับ ชีวิตคู่มันบ่แม่นง่าย บ่ได้ราบเรียบเสมอไป ขนาดมีเด้อครับ มีอยู่มีกินแล้วก็ยังมีทุกข์คือเก่าครับ ก็บ่คิดนะครับว่าสิเกิดปัญหาแบบนี้ได้ พี่น้องก็สังเกตคลิปต่างๆนะครับ ที่เอาออกมาเปิดเผยตอนนี้บ่มีแต่แห่งคนมองไปเรื่อยล่ะครับ ว่ามันโดนมาแล้วเรื่องแบบนี้ ด้วยสายตาผู้ใหญ่บ้านหรือด้วยหน้าตาที่โศกเศร้าของเรา มันบ่งบอกให้เห็นเลยครับว่า คนอมทุกข์ครับ แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ต้องกำกืนฝืนทนอยู่ กับสิ่งแบบนี้บ่ครับ ยอมรับบ่ได้อีหลีครับ ถ้าทุกคนนะครับเฮ็ดแบบนี้เบิดสังคมไทยนี่วุ่นวายทั้งนั้นครับ มีแต่เฮ็ดแบบนี้โอ้ยเดี๋ยวก็ฆ่ากันตายเบิดครับ พอบางคนมันหึงหวงมันเกินนั่นนะครับอันนี้ถือว่าซอฟที่สุดครับเบาคักเลยได้เล่านี่ไหมยอมใจเด้ผมยอมใจ บอกเลยว่านี่คือของแท้ใจเล่านี่ต้องแข็งแกร่งอีหลีครับยอมทนมาได้ขนาดนี้ทั้งที่หูว่าโดน ถ้าเป็นผมว่าบ่มีโอกาสเว้าครับอืมจักหยังเป็นหยังล่ะครับ นั่นคืออารมณ์ของคนมันบ่คือกัน ถ้าเฮ็ดหยังครับ ยอมรับผลกระทบที่กลับมานี่ ถ้าคิดว่ายอมรับได้ก็สู้ต่อไปครับแต่สังคมสิยอมรับหรือบ่ยอมรับก็อีกเรื่องหนึ่งครับ ผู้ใดมักดีหรือว่าสนับสนุนก็ว่ากันไปครับ ถ้าผู้ใดบ่มักอันนั้นก็แล้วแต่ บังคับกันบ่ได้ห้ามกันบ่ได้ครับ นี่นะครับ สิ่งที่อยากเว้า